สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแนะนำโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา ดิฉัน นางสาวเยาวติยะระ ประธานนักเรียน โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรงเรียนของเราไปกันเลยค่ะ ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน ที่ตั้งและเนื้อที่ โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลเกาะสาหร่าย อำเภอเมือง จังหวัดสตูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล พื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ สองงาน ห้าสิบสาม ตารางวา การเปิดการเรียนการสอน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คำขวัญของโรงเรียน เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนนักอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เอกลักษณ์ของโรงเรียน การเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้บริหารโรงเรียน นายเจริญจิมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวโนไลลา ตุปะดู รองผู้อำนวยการโรงเรียน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ Selamat pagi saudara-saudari yang dikasihi sekalian. สวัสดียามเช้าชาวเกาะสาหร่ายทุกๆท่านค่ะ
วันนี้เรามีข่าวดีจะมาประชาสัมพันธ์ค่ะ
โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนาเป็นโรงเรียนในพื้นที่เกาะ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ทางโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายจัดกิจกรรมในการส่งเสริมอาชีพโดยเสริมเข้าไปในหลักสูตรของสถานศึกษา สร้างโครงการในการส่งเสริมอาชีพขึ้น ซึ่งโครงการต้นๆโครงการหนึ่งก็คือการปลูกผักไฮโดรโปนิก สร้างขึ้นมาเพื่อการเรียนรู้เผื่อนักเรียนเอาไปต่อยอด ก็คือไม่ได้ส่งเสริมหลักว่าต้องเป็นอาชีพ แต่ให้สามารถมีกินมีอยู่มีใช้ที่บ้าน
ก็ส่วนใหญ่เนื่องจากว่าโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนาของเรานะคะ เป็นพื้นที่ที่เป็นเกาะบริเวณโดยรอบก็จะเป็นทะเลซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่จะมีอยู่ในท้องถิ่นก็จะเป็นพวกอาหารทะเล การแปรรูปอาหารทะเลเนี่ยเราบรรจุในหลักสูตรด้วย เป็นวิชาเพิ่มเติมที่นักเรียนสามารถที่จะเลือกเรียนได้ตามความสนใจของนักเรียนนะคะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เรียนกับคุณครูซิตีฟาติมะ คุณครูเขาสอนเข้าใจง่ายและมักสอนบอกว่านี่แหละเป็นอาชีพที่ในอนาคตต้องใช้ เพราะว่ามันเป็นขนม เวลาปิดเทอมก็อาจจะทำขนมนี้ไป ขายก็ได้
ผมในฐานะที่เป็นครูที่รับผิดชอบกลุ่มสาระการอาชีพและก็เทคโนโลยีนะครับก็ได้มาคิดถึงในเรื่องของ หลักสูตรที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตจริงของชาวบ้านของเกาะก็คือในเรื่องของเรือครับฉะนั้นเมื่อโรงเรียนเล็งเห็นถึงตรงนี้นะครับก็มามองประเด็นว่าเรือนี่แหละเราจะเอามาใช้เป็นหลักสูตรตามพระราชดำริเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นของเรา เมื่อเรามีแม่แบบแล้วเริ่มตั้งแต่ลงเจลโค้ดนะลงเรซิน ลงใยแก้วถึงขนาดที่ว่าใส่กรงเรือคือทุกอย่างจะเป็นกระบวนการตรงนี้เด็กได้เห็นหมดจุดประสงค์เป้าหลักของโรงเรียนไม่ใช่เขาจะไปสร้างเรือเป็นลำๆได้เลยตรงนั้นแต่เขาได้เห็นถึงกระบวนการเมื่อมีการเรียนการสอนองค์ความรู้ตรงนั้นในเรื่องของการใช้ไฟเบอร์กลาสมันจะไปอยู่ที่ตัวเด็กเด็กสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เมื่อเขามีความรู้ตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยท้องถิ่นได้
เป้าหมายก็สามารถมาพัฒนาที่เกาะสาหร่าย เพื่อจะเอาความรู้ที่อยู่ในตัวเนี่ยเอาออกมาเพื่อจะพัฒนาเกาะให้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ
ก็ขอขอบครูทุกท่านนะคะที่ได้สอนให้หนูมีความรู้และสอนให้หนูมีความกตัญญูสอนให้หนูมีความสามัคคี แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านค่ะที่สอนให้พวกหนูเป็นคนดีค่ะ